คือคนที่จริงๆแล้วเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้ Squeeze Animal เกิดขึ้นเลยก็ว่าได้
ขอบคุณวินมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โป้มากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
วันนี้ก็เติมความฝันให้ผมอีกแล้วที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงกับพี่โป้ฮะ แล้วก็ดีใจมากๆที่เอ่อยังมีคนรักเพลงของ Yokee Playboy อย่างท่วมท้นเหมือนกับที่ผมรักมาตลอด
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
ขอกอดทีพี่
ทางส่วน ได้เลย ในส่วนตัวของพี่นะครับพี่ก็รู้สึกภูมิใจกับน้องคนนี้มากนะครับวินเขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ของ Squeeze Animal ไปนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะฮะ
มีใครได้ไปมาบ้างไหมครับ
แต่พอมานึกดูดีๆอีกทีแล้วมาอยู่กับเราแล้วมันก็คงไม่ได้ แบบที่ Squeeze ทำออกไปนะฮะ อยากรู้ไหมว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไร
เพลงอะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเพลงของ Squeeze Animal ที่พี่อยากได้ที่พี่อยากได้เลยแต่ว่าพี่พบว่า ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ชวนวินมาร้องเพลงนั้นดีกว่า
โอ้
ชวนวินมาร้องดีกว่า
เฉลยไหมครับพี่
พรุ่งนี้ที่ดีกว่าไหมฮะ
จะรักเสียหัวใจที่เธอทำมันต่างฟ้าต้องใช้เวลา ไม่ว่ากันเท่าไรยังไงตอนสุดท้ายก็คงต้องลืม ลืมลืมลืมฉันขอเวลาอยู่กับตัวเองเพราะในวันนี้ไม่พร้อมจะเจอกับรัก ขออยู่อย่างเหงาไปคนเดียวจะขึ้นมา มันคงมีวันที่ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอมรับได้ ฉันขออยู่แบบเหงาอย่างคนเดียวคงไม่นาน มันคงได้บอกกันสักทีคงจะดีเท่าวันนี้ ได้พักหัวใจ
เหมือนตอนนี้ใจมัน
รักฉันยังคงหา
หาคำตอบ ไม่ยอมเข้าใจยังไงก็ไม่เปลี่ยนรักยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ทำเวลาที่ไปยังมีบางเรื่องวันที่ใจจะลืมเรื่องราว คอยฉันคงจะทำได้แค่คอยพรุ่งนี้ที่ฉัน
Everybody!
ฉันขอเวลาอยู่กับตัวเองเพราะ ในวันนี้ยังไม่พร้อมจะเจอกับรัก เชื่อในเชื่อนี้ว่าทุกคนขออยู่อย่างเหงาๆคนเดียวจะได้ไหม มันต้องมีวันที่ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอมรับได้ ฉันขออยู่อย่างเหงาๆอยู่คนเดียวคงไม่ตาย มันคงได้พอกันสักทีมันคงจะดีถ้าวันนี้ ได้พักหัวใจสักวัน It's gonna be okay. It's gonna be okay. แค่ต้องพักก่อนแค่ต้องรอก่อนแค่ได้ความ ลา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  ลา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  ขออยู่อย่างเหงาๆคนเดียวจะได้ไหม มันต้องมีวันที่ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอม รับได้ ฉันขออยู่อย่างเหงาๆคนเดียวคงไม่ตาย ขอดูมือหน่อยแล้ว มันคงได้พอกันสักทีมันคงจะดีถ้าวันนี้ ได้พักหัวใจสักวัน สักวัน
Win Sqweez Animal
ขอบคุณมากเลยครับพี่ที่เลือกเพลงนี้ฮะ
ไม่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 ยังไม่ให้กลับยังไม่ให้กลับนะครับ